โรตีสำเร็จรูปตราอาสฮาค่ะ โรตีกึ่งสำเร็จรูปของเรามีสามแบบอะค่ะสามรสชาติ มีรสดั้งเดิม รสชาโค แล้วก็รสธัญพืชค่ะ ลักษณะเด่นของโรตีเรานุ่มแบบไม่เหมือนใครอะค่ะ กรอบนอกนุ่มในอะค่ะ โรตีอาสฮามีไว้ติดบ้าน ทำง่ายกินง่ายสะดวกทุกครอบครัวค่ะ ใครที่สนใจจะชิมโรตีของเรานะคะ ติดต่อได้ทางเพจอาสฮาโรตี แล้วก็โรตีกึ่งสำเร็จรูปตราอาสฮาค่ะ มีสองเพจนะคะ
สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด หรือสั่งซื้อผ่านทางเพจ Facebook ไลน์ ไอ ดี เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ได้เลย